รอก่อนแป๊บหนึ่งเจ๊ เดี๋ยวก่อนนะ ตามคิวเดี๋ยวให้ ใช่
ทางนี้ก็เลี้ยวมาอีกหน่อยนะครับปีนี้โรงทานเยอะ โรงทานเยอะนะครับ ศูนย์ซ่อมมือถือ ศูนย์ซ่อมมือถือจาก ครับดัดโคน บ้านคุณยายมะลินะครับที่อภินันทนาการ ขนมบ้าบินแต่โคศกไม่ได้บ้าบินเด้อโคศกกินไปแล้วอร่อยอร่อยอร่อยมากนะครับอร่อยจริงๆครับ มาจากตราดใช่ไหมครับอย่างนั้นถึงได้อร่อยมาไกลนะครับที่แห่งนี้แล้วก็ปีหน้าก็มาร่วมบุญร่วมกุศลใหม่นะครับขอให้ท่านเจริญในการค้าก้าวหน้าในการงานสุขสันต์ในครอบครัวท่านจะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครครับครับแล้วก็ทางด้านนี้ ใครยังไม่มีกิ๊กมาทางด้านนี้ ใหม่ ครับก็คึกคักมากนะครับ วัดหนองงูเหลือมเรานี่ ท่านเล็งเห็นว่าวัดหนองงูเหลือมเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์รวม น้ำใจของพวกเราชาวพุทธมามกะต่างๆก็ทุกปี ทุกปีทุกปีที่เราจัดกันหนึ่งปีหนึ่งหนหนึ่งปีหนึ่งครั้งกาแฟกาแฟกาแฟร้อนกาแฟเย็น
อะไร
กาแฟหนาวนิดหน่อยกาแฟ
ด้วย
กูไม่รู้เหรอ
กำลังเริ่มจะหนาวก็อยู่ทางด้านนี้เจ้าใหญ่เจ้าเดียว
เนี่ยมันถ่ายเรากินนะป๊า
จะกินไหมดิ
อยู่ทางด้านนี้อร่อยอร่อยกาแฟร้อน
ไม่เอาเดี๋ยวมึงก็ไปลงประจานกูว่าเดี๋ยวกูกินอันนั้นเดี๋ยวกูกินอันนี้
กาแฟเย็นนะครับ กาแฟร้อนกาแฟเย็น ครับแล้วก็ บูธกาแฟนี่โรงทาน
อะไร อืม
ของท่านนายกใจดีนายกนัก
เดี๋ยวเราจะได้ไปแห่กันครับเวียนรอบพระอุโบสถนะครับเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นมาทำการถวายนะครับบนศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับ
ก่อน
ร่วมด้วยช่วยกันครับคนบ้านเรานะครับ
อย่างละหนึ่งอันนะเว้ย
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนตก
เดี๋ยว
อะไร
สถานที่
หมดแล้วจ้า
ภาชนะต่างๆเต็นท์เต็นท์ทองนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ทำไมคะนี่ หมดแล้ว หมดแล้วจ่ายเป็นขนมปังแล้ว
จะได้สนุกร่วมใจนะครับพี่น้องบ้านเรานะครับ
เอาเลย อ๋อ
เราให้การต้อนรับพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะครับให้การต้อนรับ ที่ ยังหาห้องน้ำไม่เจอนะครับห้องน้ำของวัด พิทักษ์โสภณนะครับอยู่ด้านหลังทางด้านหน้าหลังศาลาทางด้านนี้นะครับห้องน้ำห้องสุขานะครับบางท่านเดินเข้ามาแล้วห้องสุขาของวัดอยู่ตรงไหนนะครับบางท่านก็หาไม่เจอนะครับ